สวัสดีค่ะ ครูพึ่ง Spiritual Happy Coach ค่ะ วันนี้เรามาอ่านเปลี่ยนโลกกันค่ะ มาร่วมเดินทางเปลี่ยนโลกภายในไปพร้อมกันกับครูพึ่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับหนังสือเล่มนี้ Mindset จูนจิตใต้สำนึก เจ็ดจุดศูนย์ ค่ะ วันนี้อยู่บทที่ เจ็ด แล้ว หนังสือเล่มนี้เขียนกะเขียนโดยท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขค่ะ ปรมาจารย์จูนจิตหนึ่งเดียวในโลก พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะ Mindset จูนจิตใต้สำนึก เจ็ดจุดศูนย์ ผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ชอบถ้อยคำในหนังสือที่เขียนไว้ว่า สวมหน้ากากจิ้งจอกเฒ่ายังน่ารักกว่าวิญญูชนจอมปลอมเป็นไหนๆ ความหมายของคำพูดนี้คงหมายถึงการใช้ชีวิตที่ไม่เสแสร้ง ปลอมตัวมาใช้ชีวิตบนโลกแบบคนดี แบบคนที่พยายามจะเรียกร้องการชื่นชม การยอมรับจากคนอื่นการบรรลุถึงเป้าหมายที่ทำให้เรามีชีวิตบนโลกนี้อย่างมีความสุข น่าจะเป็นศิลปะชั้นสูง ที่ทำให้เราสามารถหลุดพ้นจากชีวิตดั้งเดิมหรือโลกใบเก่าได้ อย่างน้อยเราก็ต้องสื่อสารกับตัวเองให้รู้เรื่อง ไม่ใช้ชีวิตอย่างประนีประนอม เราอาจจะยอมแพ้ในสภาวะบางอย่าง แต่ไม่ใช่การยอมจำนน การยืดหยุ่นอย่างถึงที่สุดอาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้เรายืนหยัดได้ในที่สุดและในทุกสถานการณ์ การเรียนรู้ความจริงย่อมทำให้เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างสง่างาม อย่าใช้ชีวิตแบบประจบประแจง อย่าใช้ชีวิตแบบเกรงอกเกรงใจคน หรือใช้ชีวิตในแบบของคนที่ยกตนข่มท่าน แต่ควรที่จะมีมารยาทมีคุณธรรมในใจ เราจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสง่างามเปิดเผยได้ อย่าใช้ชีวิตที่ทำให้คนอื่นต้องหมางใจ เราจะต้องเข้มแข็งแม้นจะต้องเผชิญกับบางสถานการณ์ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะ อธิบายในกระบวนการของการสั่งจิตใต้สำนึก ในการตั้ง mindset ทำให้เราไม่ใช้ชีวิตแบบถูกรุมเร้ามากเกินไป การทำใจให้สงบนิ่งอยู่ทุกวันกับการสั่งจิตใต้สำนึก หรือการเชื่อมสำนึกรู้ในระดับจักรวาล คือวิธีการอันลึกซึ้งและดื่มด่ำที่สุด ที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงการหยั่งรู้ แห่งสันติและมีชีวิตอยู่แบบคนที่ล้ำลึกเพลิดเพลินในชีวิต การเป็นคนดีที่ไม่พร่ำเพ้อ การใช้ชีวิตที่ไม่ติดยึดกับการใส่หน้ากากเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้เราหลุดพ้นจากชีวิตแบบจอมปลอมได้อย่างง่ายดาย การมีชีวิตอยู่สำคัญก็จริง แต่การได้ใช้ชีวิตอยู่น่าจะสำคัญกว่าการมีชีวิตอยู่ คือ การสั่งสมความรู้ประสบการณ์ มนุษย์ ซึ่งหมายถึงการจูนตัวเองกับจิตใต้สำนึกให้ทรงพลัง เมื่อจิตใต้สำนึกเรารับรู้ถึงความมีคุณค่า เมื่อจิตวิญญาณของเราได้เติมเต็มพลังแห่งความอ่อนโยนและนอบน้อม เจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของเราจะแผ่รัศมีเปล่งประกายออกจากตัวเราเอง ไม่จำเป็นต้องลดคุณค่าของตัวเองลง แต่ควรจะยืนหยัดอยู่กับความมีความเป็นตัวเราอย่างแท้จริง แค่นี้เองจิตวิญญาณของเราก็จะหลุดไปจากการถูกครอบงำ ความคิดลบไม่เปล่าเปลี่ยวเดียวดายอีกต่อไป การได้สื่อสารกับจิตวิญญาณของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราเป็นคนมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ทำให้เราอย่างรู้ตัวเราเองได้อย่างแท้จริงบางทีผมก็เปรียบสังคมโลกใบนี้เหมือนเราอยู่ในป่าดงดิบ ซึ่งเต็มไปด้วยอารยธรรม เราเป็นเหมือนฝูงแกะที่กำลังถูกหมาป่าวิ่งไล่ล่า ถ้าเราไม่ฉลาดและทันเกม เราก็จะเป็นเหยื่อของหมาป่าที่กำลังไล่ล่าเราอย่างน่าเวทนา ดังนั้นเราจึงต้องมีชีวิตแบบเข้มแข็งมีวิญญาณ แบบทรงพลังพอที่จะไม่เป็นเหยื่อในป่าดงดิบ ให้ถูกขย้ำจากหมาป่าที่กำลังจะไล่ล่าเราอยู่ การมีชีวิตอย่างเข้าใจตัวเองและตระหนักรู้ถึงจิตวิญญาณอย่างถ่องแท้ คือการค้นพบ พลัง อันแสนวิเศษของจิตใต้สำนึก เมื่อเราค้นพบพลังอันแสนมหัศจรรย์ เราจะใช้ชีวิตแบบไม่กดดันตัวเองอีกต่อไป คือสิ่งที่วิเศษสุดที่เราจะบอกกับตัวเองและยืนหยัดกับจิตวิญญาณทุกลมหายใจ การที่เราต้องเผชิญกับแบบฝึกหัดหรือบทเรียนในโลกไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องโอดครวญอีกต่อไป แต่เป็นการแสดงความเข้มแข็งและสติปัญญาอันล้ำลึกของเราต่างหากที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข เราไม่ใช้ชีวิตแบบสเปะสปะเรียนรู้การยืนหยัดและมั่นคงในตัวเอง ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะมีชีวิตแบบที่ต้องเผชิญกับมรสุมคลื่นลม แต่เราจะยืนหยัดและรักษาตัวเอง ให้ปลอดภัยจากสภาพแวดล้อมนั้นได้อย่างง่ายดาย นั่นคือสิ่งวิเศษที่สุดที่ผมจะอธิบาย ถึงกลไกแห่งการเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง เป็นการเชื่อมโยงความรับรู้อันแสนวิเศษที่สุดที่เราจะต้องสัมผัสและรู้สึกกับตัวเองได้อย่างแท้จริง ตอนนี้เราสัมผัสและรู้สึกกับตัวเองได้อย่างแท้จริง เราจะตั้งรับกับชีวิตแบบคนที่ทันเกม และพัฒนาชีวิตได้อย่างแยบคาย เราเข้าใจถึงกระบวนการแห่งความล้ำลึกของชีวิตเรา เราก็จะไม่ใช้ชีวิตแบบสับสนกดดันตัวเองอีกต่อไป เราไม่ใช้ชีวิตด้วยความตื่นตระหนก ด้วยความหวาด กลัวน่า น่าเวทนา แต่จงใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ ในชีวิตในแต่ละวันของเราไม่ได้ต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เราเผชิญอยู่เท่านั้น ยังต้องวางกลยุทธ์ของจิตวิญญาณให้หลุดพ้นไปจากการถูกจองจำ จากการถูกครอบงำจากความคิดของตัวเราเอง จากความคิดของคนอื่น รวมทั้งเมื่อเราเชี่ยวชาญในชีวิตแล้ว เราก็จะใช้ศักยภาพของตัวเราได้อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราเข้าใจชีวิตที่เราที่รู้เท่าทันเราก็จะสามารถก้าวเดินไปสู่เป้าหมาย ไปสู่เส้นชัยหรือความสำเร็จที่เราปรารถนาได้อย่างแท้จริง การตั้งรหัสลับจิตใต้สำนึกที่เราเรียกว่า mindset เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถย่นย่อเวลาแห่งความสำเร็จและก้าวกระโดด ก้าวไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายดาย ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากการใช้สติปัญญาและความอย่างรู้ชีวิตของเราอย่างแท้จริง สิ่งที่เราเรียนรู้ในทุกวินาทีในทุกวันในทุกลมหายใจ จะทำให้เราค้นพบความเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจน ทำให้เราค้นพบศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถรู้ว่า ควรจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร ควรจะทำตัวอย่างไร ควรจะมีชีวิตอยู่แบบไหนบนโลกใบนี้ และที่สำคัญคือ ทำให้เรากำหนดโชคชะตาชีวิตของเราเองได้อย่างแท้จริง ธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนคือการดิ้นรนเพื่อที่จะได้รับการยอมรับ ดิ้นรนเพื่อจะได้ยอมรับตัวเอง ดิ้นรนในแบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเพื่อให้เรารู้สึกถึงการมีคุณค่า ได้รับการยอมรับในกระบวนการที่เราทำทั้งหมดนั้นเป็นกระบวนการที่ทำให้เราได้ค้นพบแบบฝึกหัดหรือวิธีการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบฝึกหัดผิดพลาด หรือทำแบบฝึกหัดได้ดี แต่ทั้งหมดล้วนเป็นบทเรียนที่ทำให้เราสามารถค้นพบชีวิตหรือประสบการณ์ยอดเยี่ยมทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง ควรจะถามหัวใจของเราว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ควรจะปฏิญาณกับจิตวิญญาณดวงนี้ หรือจิตใต้หรือสั่งจิตใต้สำนึกตลอดเวลาว่าอะไรคือสิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่ต้องการจะทำให้ดีที่สุด เราไม่มีวันหนีอดีต หนีความผิดพลาดของเราได้ ซึ่งเหมือนเงามืดที่คอยรุมเร้าจิตวิญญาณของเรา แต่เราสามารถขจัดปัดเป่าด้วยความรู้สึกที่เหนือกว่าทำให้การกักขังที่เราเคยได้รับอย่างโหดร้ายและไร้ปราณี กลายเป็นการเข้าใจประสบการณ์ใหม่ ต่อยอดไปสู่การรู้แจ้งแห่งชีวิต ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จที่เกิดจากความล้มเหลว เราจะไม่ยอมให้ใครมาครอบงำเรา และเราก็ต้องใช้ชีวิตแบบคนที่ยืนหยัดเข้มแข็งในตัวเองอย่างเข้มข้นและอย่างมั่นคง เมื่อเรารู้สึกถึงสภาวะแห่งชีวิตอันลึกซึ้งนี้แล้ว สมองและกลไกจิตใต้สำนึกของเราจะทำงานในแบบที่สามารถตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่ว่าเราจะเลือกชีวิตแบบไหน เราจะดึงดูดอะไรเข้ามาสู่ชีวิตของเราทุกขั้นตอนหรือทุกกระบวนการของการเชื่อมโยงผ่านจิต หรือการจูนจิตในระดับ mindset จิตใต้สำนึก เพื่อทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ปรารถนาด้วยการใช้ความรู้สึกเหนือความคิด ใช้กระบวนการทางสมาธิและฝึกจิตเพื่อเชื่อมโยงสิ่งที่เราร้องขอกับจักรวาล ช่วยให้เห็นภาพสิ่งที่เราปรารถนาอย่างชัดเจนที่สุด เป็นภาพที่เกิดขึ้นในหัวของเรา เป็นภาพของความรู้สึกว่าเราทำได้ เราได้รับผล เราเห็นอย่างชัดเจน เหมือนภาพยนตร์ที่เราสร้างขึ้นในหัวของเรายิ่งรายละเอียดมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทำสำเร็จได้เร็วและง่ายขึ้นเท่านั้น ในทุกครั้งที่เราเชื่อมโยงกับความรับรู้ในระดับของจินตภาพและมโนวิญญาณได้ จงทำอย่างมีความสุข โดยไม่หวั่นไหวหรือหวาดกลัว ทำทันทีทันใด ในแบบที่เราปรารถนา และในแบบที่เราทุ่มเท เพื่อจะดึงดูด หรือเพื่อจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบ แล้วก็สลายไปเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า ที่ถูกแสงตะวันสาดส่องและเหือดแห้งไปในรุ่งอรุณ เราจะยืนหยัด เราจะเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นหวาดหวั่นพรั่นพรึง เราจะฝึกฝนตัวเองให้คล่องแคล่วมากขึ้น ฝึกฝนตัวเองให้สุดยอดมากขึ้น เราจะทำทุกอย่างให้ระบบจิตของเราสั่งการและสัญชาตญาณของเรากำลังกระซิบผ่านหัวใจของเรา ผ่านในระดับเซลล์ที่มีอนุภาคของสนามพลังของจิตใต้สำนึก และคลื่นความถี่ในระดับของอิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอน ที่สั่นสะเทือนความรับรู้ในระดับของเซลล์ในระดับฌานปัญญา คือสิ่งวิเศษที่สุดที่ทำให้ mindset จิตใต้สำนึกของเรา ได้บรรลุถึงความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย มองข้ามสิ่งที่เราติดค้างอยู่ในใจ อยู่ห่างจากคนที่ช่างจับผิดหรือมองโลกในแง่ร้าย อุ๊ย หืม ไม่สนใจคำเยาะคำเยาะเย้ยถากถาง หรือไม่วุ่นวายอยู่กับความจู้จี้ขี้บ่น พวกชอบอิจฉาริษยาที่คอยปลุกปั่นให้เราต้องเศร้าหมอง ต้องใช้พลังของความศรัทธา ปัญญาที่มีสติสัมปชัญญะอย่างครบถ้วน เพื่อดึงดูดสิ่งวิเศษที่สุดให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา คือสิ่งวิเศษที่สามารถเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของเราทุกคนได้ แล้วเราสั่นสะเทือนระบบของ mindset จิตใต้สำนึกในความชัดเจน ในความต่อเนื่องสม่ำเสมอจากหัวใจของเราสู่จักรวาล และจากจักรวาลสนองตอบในสิ่งที่เราปรารถนามาสู่จิตวิญญาณของเราได้อย่างง่ายดาย นี่คือเจตนารมณ์อันแสนวิเศษที่เรากำลังดึงดูดรหัสลับของความสำเร็จมาสู่ชีวิตของเรา และทำให้การเริ่มต้นสร้างความสุขในอนาคตได้กลายเป็นความจริง ความรู้สึกว่าเราทำได้ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นความจริง ทำทุกอย่างที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันใด และเมื่อเราเรียนรู้กระบวนการแห่งความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และลงมือทำอย่างทุ่มเท ขอจงรู้เถิดว่าความสำเร็จกำลังรอคอยเราอยู่ใกล้แค่เอื้อม เรากำลังจะได้รับผลลัพธ์ที่วิเศษในที่สุด เพียงแค่ลงมือทำอย่างง่ายดาย ทำอย่างเรียบง่าย และเพิ่มความพยายามไปเรื่อยๆ สั่งจิตใต้สำนึกซ้ำๆ สั่งความรู้สึกของเราอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่เราปรารถนา และเราจะพบกับความสำเร็จในชีวิตที่เหลือเชื่อและรวดเร็วกว่าที่เราเคยประเมินไว้ โลกใบนี้เป็นโลกมนุษย์ที่จะทำให้เราทุกคนค้นพบความสำเร็จในแบบที่เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตด้วยตัวเราเอง ขอเพียงแต่เราตั้งใจจริง และแสดงเจตจำนงอันล้ำลึกให้กับจิตวิญญาณของเราหรือจิตใต้สำนึก แล้วเราจะค้นพบกับความสำเร็จและประสบการณ์แห่งความไหลลื่นไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเราจะได้รับผลลัพธ์อย่างชัดเจนที่สุด ขอให้เราได้สั่นสะเทือนกระบวนการแห่งการตั้งรหัส mindset จิตใต้สำนึกนี้ทุกลมหายใจ เราจะสามารถเป็นผู้ลิขิตโชคชะตาของเราได้อย่างง่ายดาย ในวิธีการหลุดพ้นจากสิ่งยั่วยุ หลุดพ้นจากความจอมปลอม ที่ทำให้เราติดกับเป็นทาสของอารมณ์ เป็นทาสของความโง่เขลา แล้วเราเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น เราจะสามารถสร้างความฝันให้กลายเป็นความจริงได้อย่างง่ายดายที่สุด ขอเพียงแค่เราให้เวลากับชีวิต ทุ่มเทและลงมือทำในสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง การตั้งรหัส mindset จิตใต้สำนึก ก็จะเกิดความสำเร็จอุดมสมบูรณ์ได้อย่างที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง วันนี้ครูเพิ่งอ่านจบบทที่เจ็ดแล้วนะคะ เออ เราต้องมาตั้ง mindset จิตใต้สำนึกของเรา เพื่อให้เราได้พบความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จอย่างง่ายดายค่ะ ทุกสิ่งตั้งที่ใจ ตั้งที่จิตดวงนี้ละค่ะ แล้วลงมือทำ ลงมือทำซ้ำๆๆๆค่ะ มันจะเกิดความไหลลื่นไปสู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยมของเราได้อย่างแน่นอนค่ะ นั่นแหละคือผลลัพธ์ที่เราจะได้รับและเราคู่ควรค่ะ เราทุกคนคู่ควรกับผลลัพธ์ที่เราสร้างขึ้นมาทั้งนั้นค่ะ ปรารถนาสิ่งใดส่งแรงปรารถนาเจตจำนงของเราออกไปสู่จักรวาลนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับฟังติดตามจนถึงวินาทีนี้คุณยอดเยี่ยมค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ยังคงยืนหยัดอ่านหนังสือจนถึงวันนี้ และขอบคุณท่านอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุขที่อนุญาตให้อ่านหนังสือเพื่อแบ่งปันเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน และได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆของท่านอาจารย์คำสอนดีๆของท่านอาจารย์แผ่ออกไป ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณสวัสดีค่ะ